สวัสดีครับ ผมแทนคุณจิตอิสระครับ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านสู่การปฐมนิเทศในเรื่องของการศึกษานอกโรงเรียนการศึกษาทางไกลหลักสูตรต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของการเรียนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารของสถาบันการศึกษาทางไกลสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมและก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เลือกลงทะเบียนที่จะเรียนภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ซึ่งภาษาจีนในยุคปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเป็นภาษาที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าในอนาคตอันใกล้ในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยนะครับประเทศจีนจะเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ และมีบทบาทสำคัญต่อประชากรและก็ประชาคมโลกทีเดียว แต่พูดถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดใกล้เคียงกับประเทศไทยเองแล้วเนี่ยนะครับก็มีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องในเรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตเนี่ยอย่างยาวนานและลึกซึ้งทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นทางออกและก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องทีเดียวครับก่อนจะเข้าสู่สาระสำคัญของการปฐมนิเทศในวันนี้นะครับผมใคร่จะขอแนะนำวิทยากรซึ่งเป็นอาจารย์ที่มุ่งมั่นตั้งใจและก็เป็นผู้รับผิดชอบและประสานงานในโครงการนี้ด้วยนะครับขอแนะนำให้นักศึกษาทุกท่านรู้จักกับท่านอาจารย์ชวลิตธาดาสิทธิเวชสวัสดีครับอาจารย์ครับ และวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์หนุ่มไฟแรงและก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีประสบการณ์สูงทีเดียวนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาจีนนะครับท่านเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกภาษาจีนนะครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมนะครับและเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนให้กับอีกหลายๆสถาบันนะครับขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับท่านอาจารย์วรพงษ์พงษ์พิทักษ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ นอกจากอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะครับยังมีอาจารย์หลายหลายท่านนะครับที่ร่วมเป็นคณะทำงานในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและก็ผลิตสื่อการเรียนการสอนชุดนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าสื่อการเรียนการสอนนี้เนี่ยนะครับถ้าน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับตั้งใจเรียนรู้เนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ และก่อนที่เราจะไปรับทราบรายละเอียดจากวิทยากรทั้งสองท่านนะครับขอเชิญนักศึกษาทุกท่านไปพบกับท่านผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับในรายละเอียดเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาทางไกลแรงบันดาลใจหรือเหตุผลในการจัดทำสื่อชุดการเรียนการสอนทางไกลหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารแนวทางและหลักสำคัญในการเรียนรู้ในระบบการศึกษาทางไกลข้อดีหรือจุดเด่นนะครับของการเรียนรู้ภาษาจีนด้วยระบบการเรียนการสอนทางไกลในหลักสูตรนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการเรียนรู้ในระบบหรือวิธีการอื่นซึ่งแต่ละเรื่องนั้นน่าสนใจมากไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่การเป็นนักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกล ขอเรียนว่าสถาบันการศึกษาทางไกลนี่เราเป็นสถานศึกษานะครับสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือท่านรู้จักกันทั่วๆไปในนามของสำนักงานกศนนั่นเองครับ เราเป็นสถานศึกษาซึ่งจัดการศึกษานอกโรงเรียน ด้วยวิธีการพิเศษนั่นคือวิธีการเรียนที่เรียกว่าวิธีการเรียนทางไกล ซึ่งแตกต่างจากวิธีการเรียนที่กศนทั่วๆไปจัด ก็คือจัดต้องมีการพบกลุ่มมีการพบครูแต่สถาบันการศึกษาทางไกลนั้นจัดการศึกษาให้กับนักศึกษาทั่วๆไปโดยวิธีการเรียนทางไกลไม่ต้องมาพบครูตลอดเวลานะครับเราจะออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยสื่อด้วยชุดการเรียนที่จัดให้ และก็มีการพบปรับครูเป็นครั้งคราวเท่าที่จำเป็นส่วนใหญ่จะมีการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บบอร์ดหรือสื่อสารต่างๆนะครับ ก็ขอเรียนว่าท่านที่ลงทะเบียนเรียนหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนี้นั้น ท่านคิดถูกและท่านมีความคิดที่ก้าวหน้ามากผมขอชื่นชมด้วยความยินดีนะครับสถาบันการศึกษาทางไกลผมขอเท้าความนิดหนึ่งว่าเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้าง บทบาทหน้าที่ของสถาบันการศึกษาทางไกลนี้นะครับก็จัดการศึกษานอกโรงเรียนทั่วๆไป แต่จัดการศึกษาประเภททางไกล ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เราใช้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเราก็จัดการศึกษาต่อเนื่องด้วยการศึกษาต่อเนื่องนี่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง เอ่อ เป็นหลักสูตรระยะสั้นๆตั้งแต่ร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ หลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารเนี่ย เราได้จัดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วมีผู้สนใจมากมายแต่ในปัจจุบันเนี่ยพอการกระแสของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย หลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารได้รับความสนใจจากผู้เรียนอย่างมากเลยนะครับเพราะนั้นก็มีการปรับปรุงหลักสูตรและมีการอัปเดตข้อมูลความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรภาษาจีนตลอดเวลา ผมขอเรียนว่าการที่ท่านจะเรียนหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารให้ได้ประโยชน์นั้นเนี่ย ท่านต้องมีความ ตั้งใจเป็นเบื้องต้น อย่างน้อยท่านต้องมีความรู้ว่าท่านอยากเรียนภาษาจีนจริงๆ แต่มันก็น่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าการเรียนภาษาจีนเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้ จะเห็นว่าถ้าเผื่อท่านรู้เข้าใจภาษาจีนแล้วนี่นะครับ เท่ากับว่าท่านมีญาติพี่น้องที่สามารถสื่อสารพูดภาษาเดียวกันได้เนี่ยอย่างน้อยพันกว่าล้านคนเพราะประชากรคนจีนเนี่ยพันกว่าล้านคน และประชากรทั่วโลกที่เรียนภาษาจีนอีกประมาณสองร้อยล้านคนเนี่ย ท่านสามารถสื่อสารกันได้ มันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้การค้าการลงทุนของประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจในทศวรรษหน้านี้นะครับ ผมเชื่อว่า เขาไปทั่วโลกแน่นอน และการที่ท่านสามารถสื่อสารกับคนจีนกับภาษาภาษาจีนด้วยเนี่ย ทำให้ท่านได้เปรียบคนอีกคนอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุน การทำงาน การสมัครเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่ การที่ท่านมีภาษาที่สามนอกจากภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนเนี่ยท่านจะมีความได้เปรียบใครต่อใครมากมายทีเดียว นี่คือความสำคัญของการที่ท่านตัดสินใจลงทะเบียนเรียนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนี้นะครับ วิธีการเรียนนี้นะครับ ท่านต้องศึกษาคู่มือการเรียนให้ชัดเจน แล้วในคู่มือนั้นจะบอกว่าท่านต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะไม่ว่าจะให้ท่านบันทึกการเรียนรู้ให้ท่านฝึกเขียนฝึกพูดท่านก็ต้องฝึกตามนั้นนะครับ เพราะว่า นักออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบเรียนวิชาภาษาจีนนั้นเนี่ย เขาต้องให้ท่านได้ฝึกปฏิบัติด้วยการพูดการเขียนอย่างต่อเนื่อง ท่านทำตามที่คู่มือนักศึกษาบอก แล้วก็เมื่อ ท่านได้ฝึกปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบความรู้ความสามารถของท่าน เมื่อใดที่ท่านประเมินความรู้ความสามารถของเราด้วยแบบทดสอบผ่านแล้วนี่นะครับ ท่านมีความมั่นใจได้เลยว่าท่านสามารถใช้สื่อสารภาษาจีนได้อย่างไม่อายใคร แต่ก็แน่นอนนะครับ ท่านก็คงไม่ต้องไม่ใช่ว่าพอท่านสอบผ่านหลักสูตรเราแล้วเนี่ยท่านจะนิ่งไม่ฝึกปฏิบัติ ท่านก็สามารถลืมได้ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ท่านได้ปฏิบัติตามคู่มือศึกษาคู่มือการเรียน ใช้สื่อการเรียนรู้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ท่านก็จะเป็นคนที่สามารถสื่อสารภาษาจีนเบื้องต้นได้นะครับ หลักสูตรภาษาจีนเนี้ย จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการที่จะดำรงชีวิตในสังคมข้างหน้าได้อย่างน่าชื่นใจ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ ประเทศไทยและ สิบ ประเทศในอาเซียน กำลังจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน และมีอีก สาม ประเทศที่เข้ามาแจมก็คือจีน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ นอกจาก สิบ ประเทศแล้วยังบวกอีก สาม ประเทศ เพราะฉะนั้นการค้าการลงทุน ถ้าเผื่อท่านเป็นนักธุรกิจนะครับ ถ้าเผื่อท่านสามารถสื่อสารภาษาจีนได้ ท่านทำสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ท่านจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกเป็นพันๆล้านคน เพราะฉะนั้นภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ท่านเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพได้นะครับ สถาบันการศึกษาทางไกลมีความยินดีที่จะให้ท่านเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้นี้นะครับ หากมีข้อแนะนำประการใดสถาบันการศึกษาทางไกลขอน้อมรับ แล้วก็นำมาปรับปรุงหลักสูตรของเราให้ดีขึ้นในอนาคตต่อไปได้ ขอให้ท่านโชคดีในการเรียนหลักสูตรนี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่แหละครับคือเนื้อหาและก็ความเป็นมาของสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับที่นับวันก็จะยิ่งมีบทบาทในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับเพื่อการสื่อสารเพื่อให้ครอบคลุมเนื้อหาต่างๆ ที่เราควรจะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะมีข้อตั้งตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยนะครับว่าเรียนภาษาจีนแล้วใช้ทำอะไรได้นะโอ้โหผมนี่อยากจะบอกทุกท่านเลย